คืนนี้นึกถึงคำนี้นะ ที่เขาบอกว่าต่อให้เราเดินบนน้ำได้ คนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็จะบอกว่าที่เราต้องเดินบนน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม หลายคนก็เลยกระโดดน้ำไปให้เขาดูซะเลยว่ายน้ำโชว์ซะ สุดท้ายก็เปียกไป จริงๆนะโยม เหมือนกับบางคนเนี่ยก็ดีอยู่แล้วดีเลิศประเสริฐถึงขนาดกับอุปมาดังว่า เดินบนน้ำได้เก่งขนาดนั้นแล้ว พ้นจากน้ำมาแล้ว แต่เวลาพอโดนยั่วขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นกระโดดลงไปในน้ำอีกเปียกอีกเปื้อนอีกเลอะเทอะด้วยน้ำเลนน้ำโคลนอีก จริงๆก็เมื่อเดินบนน้ำได้จิตประเสริฐแล้ว เป็นผู้วิเศษทางจิตแล้ว เป็นผู้ที่ใจวางลงได้หลายๆเรื่องแล้ว แต่เวลาพอโดนยั่วขึ้นมา ก็ลงไปว่ายน้ำให้เขาดูที่ต้องเดินบนน้ำเนี่ยก็เพราะว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม เนี่ยบางทีก็เสียท่าเอาง่ายๆเหมือนกัน วันนี้นะเราทุกคนก็ยังเป็นผู้ปฏิบัติ ก็ต้องเจอสภาวะเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็ขอให้มุ่งดูที่ใจมาพิจารณาใจ ว่าที่เราฝึกมากันแทบเป็นแทบตาย มันถึงเวลาที่ต้องใช้เวลาโดนยั่วนี่แหละ ที่คุณต้องเดินบนน้ำก็เพราะว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ งั้นลองว่ายให้ผมดูหน่อยสิ บางทีก็ต้องว่ายให้เขาดูซะเลยสาธุ นะอย่าเบียดเบียนกันเลย คุณทางคุณฉันทางฉัน อยู่ต่างกันก็ไม่จำเป็น ต้องเบียดเบียนกันนะคุณนะ ขอเจริญพรเป็นข้อคิดคืนนี้ คุยกับโยม บอกว่าชีวิตคนเรา เกิดมาก็ต้องตายจากกันอยู่ดี ไม่จากตอนเป็นๆก็ต้องจากกันตอนตาย จะช้าหรือเร็วก็ต้องจากกันอยู่ดีแล้วกว่าจะจากกันได้ในแต่ละชาติ ก็มีเรื่องราวสารพัด มากมายในความทรงจำบนเส้นทางของชีวิต แต่ก็ขอให้จำกันเฉพาะส่วนที่ดีก็แล้วกันนะ ส่วนที่ไม่ดี ก็มีอยู่จริง แต่ก็อย่าไปใส่ใจกับเรื่องที่ไม่ดีเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย ให้กลายเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน แน่นอนไม่มีคู่ไหนไม่มีครอบครัวใด ที่ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง แต่ขอให้นึกถึงเรื่องที่ดีๆของกันและกัน คนที่เขารักกันจริงๆเนี่ย ต่อให้คนที่เขารักจะมีข้อไม่ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมอง สิบเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกที่ดีใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีคุณค่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีเรื่องไม่ดี แต่ถ้าครอบครัวไหนที่ไม่รักกัน ต่อให้คนในครอบครัวมีข้อดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะเอาข้อไม่ดี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาคิดเล็กคิดน้อยขอให้นึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆของกันและกันดีกว่านะ เห็นโยมบางคนขยันทำงานจริงๆน่าจะรวยเหลือเกินแต่ทำไมไม่รวยเสียที ตอนนี้รู้แล้วว่าทำไมไม่รวยเสียที เพราะคนที่โยมต้องดูแลอยู่ข้างหลังเนี่ยมีอีกเยอะเหลือเกิน คนที่โยมต้อง support เนี่ยมีเยอะเหลือเกิน เรื่องต้องกินต้องใช้มันเยอะเหลือเกิน ทำไม่ทันกินปากตัวเองก็ยังพอ นี่ทำไม่ทันกินคนที่โยมต้องดูแลอีกด้วย มันเป็นเรื่องที่หนักหนาเอาเรื่องอยู่จริงๆนะ เห็นใจจริงๆสำหรับคนบางคนที่ขยันเหลือเกิน ไม่ใช่งอมืองอเท้าด้วยนะ แต่คนที่โยมต้องดูแลมากมาย แต่ก็ดีเหมือนกันเป็นการทำให้เราจะต้อง สร้างกำลังให้มากขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวอีกสักกี่ปี ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพาทุกคนไปตลอดรอดฝั่งได้ไหม บางบ้านก็ทำกินอยู่คนเดียว แต่กินหลายปากเหลือเกิน แต่ก็ดีใจนะที่ได้ยินเด็กบางคนบอกว่า แม่ ถึงหนูจะยังทำงานหาเงินเข้าบ้านไม่ได้แต่หนูจะไม่เอาเงินออกนอกบ้านเยอะ หนูจะ ไม่เอาเงินแม่ออกไปใช้เยอะเพราะหนูยังหาเข้าไม่ได้นี่เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เงินของแม่อยู่ในบ้านนี้ พอจะดูแล support ชีวิตของเรา ให้พอยังคงอยู่กันได้ ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะ คงต้องสู้กันอีกหลายยกเพราะเราสร้างภาระไว้เอง ก็ขอให้วันนี้ทำงานแค่เหนื่อยกายอย่าให้มันเหนื่อยถึงใจ ใจถ้ามันช้ำมันเจ็บมันเหนื่อยมันป่วยเมื่อไหร่ ร่างกายบางทีก็รับไม่ไหวเหมือนกัน รู้แล้วว่าทำไมไม่รวยเสียที เพราะเบื้องหลังของโยมมีคนที่ต้องดูแล support มากมายเหลือเกิน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ นั่งรถทางไกลแวะเข้าปั๊มมองเห็นต้นไม้อยู่หลังห้องน้ำอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง ขอเป็นข้อคิดว่า นึกถึงต้นไทรใหญ่ๆนะโยมนะต้นไทรที่มีลูกไทรเต็มไปหมด เวลาพอนกมากินลูกไทรมารุมกินกันและถ้าวันใดวันหนึ่งต้นไทรเนี่ยถูกยักษ์ตัวใหญ่ๆเขย่า ถ้ายักษ์มาเขย่าต้นไทรนกก็คงจะแตกฮือกันไป โยมนึกถึงภาพออกไหมว่าต้นไม้ต้นใหญ่ที่มีอะไรมาเขย่าแล้วนกก็แตกกระจายกันออกไป ต้นไทรก็คงจะรู้สึก ไม่ทราบว่าจะน้อยใจไหมว่า วันที่ฉันมีประโยชน์คุณก็รุมมากินที่ต้นฉันเต็มไปหมดแต่วันใดวันหนึ่งที่ฉันสั่นไหวคุณก็หนีฉันไปหมดเลย ข้อคิดจาก พระอาจารย์เจ้าคุณพระราชกิจจาภรณ์ครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์นะ ท่านก็ให้ข้อคิดว่า คนเราในวันที่บางทีชีวิตมันสั่นสะเทือนบ้างอาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความหรือ เกิดจากอะไรก็ตามทีมีวิบากกรรมเก่าหรืออะไรก็ตามทีมันทำให้ชีวิตสั่นไหว มันอาจจะทำให้คนบางคนเนี่ยออกจากชีวิตของเราแบบแตกฮือกันออกไป พระอาจารย์ก็ถวายข้อคิดและท่านก็รับในข้อคิดนี้ว่าจริงเหมือนที่ท่านศักดาว่านะ มันยังมีนกบางตัวที่ยังกลับมาดูแลต้นไทรบ้างนะ ถึงอาจจะไม่ได้อยู่มากมายเหมือนตอนที่ต้นไม้ยังอยู่ในภาวะปกติ ในวันที่ต้นไม้รู้สึกว่ามีเหตุอันตรายนกส่วนใหญ่จะหนีไปแต่ยังมีบางส่วนที่ยังดูแลต้นไทรอยู่จริงๆฉะนั้นท่านทั้งหลายเราไม่รู้หรอกว่าวิบากกรรมของเราจะทำให้ชีวิตเราสั่นไหวมากมายแค่ไหนในวันหนึ่งเราก็ไม่ทราบ แต่มันจะมีนกบางส่วนที่ยังไม่ทิ้งต้นไทรนี้ไปเขายังมากินลูกไทรและนำลูกไทรนั้นไปถ่ายมูลทิ้งไว้ที่ต่างๆนำต้นไทรไปขยาย ทำให้ต้นไทรเนี่ยไปงอกมากมายเหมือนกับการที่ครูบาอาจารย์สอนธรรมะที่ดีต่อเรา และเราก็นำธรรมะนี้ไปกระจายกลายเป็นสิ่งที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้ายังคงยืนยันการมีอยู่ของพระพุทธเจ้าเหมือนกับพระพุทธเจ้ายังคงหายใจในรูปแบบของพระธรรมวินัย อุปมาดังนกที่มากินลูกไทรและไปกระจายต้นไม้ให้กว้างขวางออกไปฉันนั้นเหมือนกัน ก็ขอเป็นข้อคิดกับ กอไม้ไผ่ ที่แทนต้นไทรที่มีลูกเยอะแยะ จากการแวะเข้าปั๊มวันนี้ขอเจริญพร